สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาอยู่คลิปกันแล้วนะคะทำคลิป
เค้กค่ะ
เค้กกันค่ะ ก็อ่ะบอกอันนี้ก่อนเลย มันคืออะไรกันนะ
ท็อปปิ้ง
ใช่อันนี้เหรอคะเว้ยเว้ยกระโดด
ท็อปปิ้งเหมือนกัน
โอเคท็อปปิ้งกันทุกการเลย
มีการพากย์ด้วย
แล้วมีอะไรอีก
และมีที่บีปีตรงเค้กเลย
ครีมเขาเรียกครีม
ใช่และอันนี้ก็ปากตรงเค้กแบบดิ้งอ่ะ
ปักคำว่าอะไร
เว้ยเว้ยเจอลนลน
ลูกล้วนลูกล้วนเลยทำคลิป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องเอาใหม่หรอกนะ
ผัก อ่ะ แล้วมีอะไร
นี่ก็แค่แกะไปปุ๊บนี่ก็อันนี้อ่ะ
ตุ๊กตา
ตกแต่งตุ๊กตา
ตุ๊กตาน่ารักไงครับ
อืมแต่จะเป็นยูทูบเบอร์พูดไม่เป็น ต่อทำยังไง
อ่ะทำค่ะ เริ่มวิธีทำเลยค่ะ
ตอนแรกเราจะเอาเรื่องหนึ่งอันก่อนอื่นเราจะอันนี้จะให้ย่ายาชิต้าเอ้ยยายแหละสองสีเลย
อ่ะ อ่ะ ให้น้องอันนึง
น้องเอาสีฟ้าให้น้องสีฟ้าอ่ะ
สีเขียวไหมโอเคเอาไว้เลย
มาทำค่ะ ทำยังไงคะ
ดูการตั้งใจของฉันเลยอุ้ยได้เสียงอะไรไหมคะ
เสียงตด
<laughs> ฝนตก
หนูไว้บีบให้มันลงสิลูก
แต่หนูปิดไม่เป็นนะเว้ย
ค่อยๆ เอาหลายๆสีสิ อ่ะของน้องวาย <laughs> เออแต่งไปเถอะ
ต่อไปสีฟ้าเลย
เหมือนที่
ดู
ป้าทีเหมือนที่เลยอ่ะ
อืม
เสียงปุ๊ด
เป็น
นี่คือคนที่ทำครั้งแรกนะคะ
นะคะ เหมือนขี้เลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะ เอาสีอื่นมั่งก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือค่ะไม่เป็นไรค่ะกินได้ค่ะ
อืม
อืมอร่อยดีนะคะ
อ่ะ นี่ น้องวายต้องทำอย่างนี้ลูก
โอ้
เหมือนที่
ดู ดูทีละคนนะแม่
เหมือนที่
อืม
ดู
เลย
ดูมันดูน้องวะ
เอาสิ
ดู
สีนี้มาก
สีชมพู
เดี๋ยวมันไม่พอนะ พอแล้ว ตกแต่งเลย ใส่ท็อปปิ้ง อันนี้
ช้อปปิ้ง
อันนี้คุณแม่ทำให้นะ ทำให้น้องวายดีกว่า ยายมาแล้ว
มีคนมา
หนูอยากกินเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวค่อยกินที่หลังน่ะยายหนูขอถ่ายคลิปนะทำอันนี้ของคุณยาย
อ่า
นี่ทำให้คุณยายด้วย อะไรเนี่ย
ถ้าทำสิ
ฉันจะแต่งก่อนตุ๊กตา
อ่า ตกแต่ง
ตุ๊กตามา
เร็วยายมาแล้วรีบทำเร็ว
ทำหนึ่งอันพอ
เกลือน่ะ
ยายมาแล้วทำ Happy Birthday คุณยายค่ะ
และหนูด้วย
อืม
เอ๊ะ
เอ๊ะโอ้ยเอ้ย
Happy Birthday ย้อนคุณยายย้อนหลังค่ะ มา
พี่จะเอาสามอันเลยอันเนี้ยโอ้ยอย่าแอนดีกว่าวันนี้ได้สวยๆ
เปิดได้ไหม วางดีๆ วางตรงนี้ ทำเสร็จแล้ววางตรงนี้ เดี๋ยวมันร่วง อืม
อยากจะปิ้นอันนี้ด้วย
อืม
ช้อปปิ้งน่ารักนะคะ
อ่า
ใช่ไหม
เฮ้ย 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 ใส่ปากได้ไงวะ <laughs> มาพอแล้วอ่า
มันติดมือหนูอ่ะ มันติดมือหนู
ขอเราชิมได้ไหมคะท่านผู้ชม
อ่า
มันติดมือหนูเฉยๆ
อร่อยดีนะคะช้อปปิ้ง
อ่า นี่แม่ช่วยโรย
แล้วสีช็อกโกแลตด้วยไหมนะ
เอาช็อกโกแลตด้วยเป็นพี่วาย ให้คุณยาย ตุ๊กตาตัวไหน พี่วายตุ๊กตาตัวไหน
เอาน่ารักน่ารักเลย อันนี้คือคุณยาย
น้อง ไอแม่ใส่ตรงนี้นะคะ
อันนี้
ช่วยกันนะคะ
อันนี้ของคุณ
อันนี้
อันนี้คือตัวคุณยาย
อ่า
อันนี้คือตานั้นนิ้ว
ใครอยากกินใครอยาก
ไปจิ้มเจให้หนูหน่อย
อ่า
ใครอยากทำเองก็ไปสั่ง
น้องแก้มแกะให้น้องหน่อยลูก อ่า
มันแกะยากมาก
แต่ไปนี้
อืม เดี๋ยวก่อนแม่ ถือกล้องให้มันก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ
ว้าวสวยมาก
มาหาหลาน มาหาหลานสิ เร็วๆเออ
ไหนสวย
ดูคุณยายคนนี้สิ จะทำให้
อ่านี่
แม่
คุณยายคนนี้
นี่คือคุณยาย
แม่จ๋า
นะ
อืม
ไอ้ไหนให้แม่บอกสวยอะ
ตัดให้ก่อน
อัน อันนี้ของหนู อันนี้ของหนู
อืม อืม
อันนี้ให้
ทำให้คุณยาย
โดนร้อง
อันนี้ให้แม่
เดี๋ยวหมูมันเอาอยู่
คนนี้คือคนที่จะให้ แต่ว่าผ่านวันเกิดไปแล้วเลยจะทำให้เลยอ่ะ
อืม
เอาย้อนหลังเหรอลูก
อือฮึ
ไม่รู้
หมูถ้ามันขี้แล้วก็ยังไม่ต้องใส่แพมเพิร์ส
เช็ดตูดอยู่
ขี้เยอะไง
เออ
กินได้
เออ มันไม่ได้ขี้อันนี้
อันนี้กินได้นะ
แม่แกะมันดิ
อุ้ย
อ่ะเร็วๆก็แม่แกะ
สามารถ
อ่ะใส่ของน้องแก้มมาใส่นี่เหรอ
เอา
ก็ก็ไม่แกะมันจะมาออกทำไมนั่นเนี่ย
ใส่ตรงไหน
ข้างหลัง
นี้
แต่ของหนู
อ่าเสร็จยัง
นี่ ยายค่ะอันนี้คือคุณยาย ผมสี
เออ
สีส้มเลย
อืม
คลิปต่อไปจะทำอันนี้นะคะ เอ้ยเออทำไม่สองอันแล้วทำตอนนี้เลยเรา
อ่า
พี่จองอันนี้ อันนี้เอาทำไว้พ่อบัวนะคะพ่อบัวอยู่นู่นไกลมาก
หนูทำอันนี้นะ
เอ้ยลืมลืมลืมช้อปปิ้งยังไม่มา
พอยัง พอแล้ว แม่จะไปดูน้องแล้ว หยุดยัง
ยัง อันนี้อันสุดท้าย อัน
ทำแค่อันเดียวก็พอ แล้วก็ถ่ายแค่อันเดียวก็พอที่เหลือก็ปล่อยมัน
น้องทำ
แค่นี้นะ
อันนี้ทำให้แป๊บนึงค่ะ วัด
เห็นน้องร้องไหมล่ะ
เห็น
หนูต้องทำให้พ่อหนู
อือฮะอันนี้ทำให้พ่อบวย
พอแล้ว แม่ไม่ถ่ายแล้วนะ
แต่เพิ่งหาที่วางก่อน
พอแล้ว
สีเขียวปวดแน่
แค่นี้แหละ